บ่าเจ๊าฝันว่าได้กิ๋นหอยแครง เพียตกค่ำมาบ่าแลงได้กิ๋นพะแนงไก่ <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีสูเขามาตี้น่ารักทุกท่านนะจ๊ะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า เฮามีอกไก่อยู่ในตู้เย็นนะ บ่ฮู้ว่าจะเอามาเยียะจาใดกิ๋น ก็เลยบินไปเอากะทิและพริกแก๋งตี้ป่าหิมพานต์มานะ ว่าจะเยียะแก๋งพะแนง อู้เล่น เอาละสู วันนี้เฮาขอเสนอเมนูพะแนงอกไก่สไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะต้องเตรียมเครื่องมันก่อนนะ ก็จะมีใบบักกูดซอยเน่อ ซอย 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 ซอยเข้าไป จะซอยซ้าย ซอยขวา ซอยหน้า ซอยหลัง ซอยอะหยังก็แล้วแต่สูเนาะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเล็กน้อยอี้นะ เพื่อเพิ่มสีหื้อน่ารับประทานอี้นะ จากนั้นก็นี่เนาะ เถิงทีเด็ดของพระเอกของเฮาละ อกไก่เนาะ เอามาหั่นเน่อ หั่นมอกหื้อมอกดี มอกพอดีคำอี้นะ ถ้าใผบ่มักอกไก่ก็บ่ต้องใส่เน่อ หื้อสูเขาใส่เป๋นจิ๊นหมู หรือว่าจิ๊นงัว จิ๊นควายอะหยังก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยเนาะ ส่วนตั๋วเฮาในวันนี้ตี้ใจ๊อกไก่วันนี้บ่ใจ้หยังอะ มันจะสิ้นปี๋แล้วเนาะ เฮาก็ต้องประหยัดงบประมาณหน่อยเนาะ <laughs> คนขี้จิ๊อย่างเฮาต้องเข้าใจ๋ อู้เล่น หั่นอกไก่เน่อ หั่นไปหั่นมาเกือบบ่ได้กิ๋นละสูเขา ตกใส่บ่าหินเนี้ย เอาไปล้างเหียกำเน่อ เดี๋ยวมา เสร็จแล้วก็หื้อสูเขาเปิดเตาตั้งกระทะรอเน่อ กระทะนี่ก็จะมีความหลอนๆ นิดหน่อยนะ กระทะผีสิงเนาะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุเยอะแยะมากมายนะ ล้างก็บ่หาย ดำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีขี้สนิมอี้นะ <laughs> อู้เล่น ใส่กะทิลงไปเน่อ ต่อด้วยพริกแก๋งเผ็ด หรือว่าแก๋งพะแนงธรรมดาเนี่ยสูเขา จากนั้นก็โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋น ผัดจ๋นมันหอม พร้อมใส่อกไก่ลงไป ต่อด้วยกะทิตี้เหลือลงไป โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ ก่อยๆ อ่อมไปเน่อ อ่อมไป อ่อมไป ใจ๋เย็นๆ รอไก่ใก้สุก ปรุงรสด้วยกะปินิดหน่อย และตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือรสดีต๋ายายมีขายหอย และน้ำป๋าต๋าหมาดำนิดหน่อยนะ น้ำต๋าลแหมสักเล็กน้อยนะจ๊ะ ใส่ลงไป ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลย มันก็จะออกเก็มๆ หวานๆ ก็ว่ากั๋นไปเนาะ โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋นแหมสักกำ จ๋นไก่มันสุกก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ จากนั้นก็หื้อสูเขาเอาใบบ่าคูดซอยและพริกชี้ฟ้าแดงซอยตี้เฮาซอยลงไปตะกี้น่ะ ใส่ลงไป โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋นแหมรอบก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ เสร็จละ พะแนงอกไก่สไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดของเฮา ตักใส่จานพร้อมด้วยข้าวสวยฮ้อนๆ นะ และนี่นะ พอดีว่าวันนี้เฮาก็มีอะหยังก็บรอกโคลีเนาะ อะหยังก็กะหล่ำดอกสีเขียวอีกอะ <laughs> เมียงแต่เมียงหวานเนาะ เหลืออยู่ในตู้เย็นนิดหน่อย ก็เลยเอามาลวกกิ๋นแอมเหีย เสียดายมันเนาะ หน้าต๋าก็จะประมาณนี้ อย่างตี้สูเขาหันเลย ง่ายๆ บ้านๆ แต่อร่อยจัดจ้านแน่นอน เอาละ ว่าแล้วก็เถิงเวลาตี้ลอยคอและรอคอยเหมือนเช่นเคย ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ